อัจฉราพร เผยความพร้อมล่าสุดย้ำหนึ่งสิ่งก่อน volleyball หญิงไทยลุย สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง คลิป เพียวอัจฉราพรเผยความพร้อมหลังกลับมามีชื่อย้ำหนึ่งสิ่งก่อน volleyball หญิงไทยลุ้นคว้าชัย สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด volleyball หญิงทีมชาติไทยออกเดินทางด้วยสายการบินแอร์มาเก๊าเที่ยวบินที่ เอ็กซ์ เก้าร้อยเก้าสิบห้า เพื่อไปแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง ที่มาเก๊าประเทศจีน ซึ่งจะถึงในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีมาเก๊าเร็วกว่าไทย หนึ่ง ชั่วโมง เพียวอัจฉราพรคงยศหัวเสาตัวเก่งของทัพ volleyball หญิงไทยที่ฟื้นฟูร่างกายกลับมาทันมีชื่อติดทีมไปลุย สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง เผยถึงความพร้อมล่าสุดว่าเราก็ฟื้นฟูร่างกายหลังจากไม่สบายมาพักหนึ่งก็ต้องใช้ความอดทนพอสมควรเพราะว่ามันก็หายไปเยอะแต่ตอนนี้โอเคค่ะร่างกายดีขึ้นมากตอนนี้หนูก็พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพร้อมที่จะไปช่วยเพื่อนๆในสนามสองที่มาเก๊าแล้วค่ะส่วนนัดที่เหลือเราก็ผ่านความกดดันความเสียใจทุกอย่างมันก็จบไปที่สนามบราซิลแล้วค่ะมาถึงสนามมาเก๊าทุกอย่างเราก็กลับมาเริ่มใหม่เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นพี่ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดก็เจ็บแล้วมีน้องเข้ามาใหม่เนยกนกพรแสงทองถ้าเรายังแบกความกดดันอยู่มันจะยิ่งทำให้เราดาวลงตอนนี้เราก็ต้องพยายามมีความสุขกับมันเล่นให้เต็มที่แต่ต้องมีความสุขด้วยไม่ต้องพกความเครียดความกดดันลงไปก็จะมองกันทีละแต้มเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายใหญ่หนูมองว่าสนามสองหนักทุกทีมอย่างฝรั่งเศสแม้จะเพิ่งขึ้นมาใหม่แต่ผลงานเขาก็ค่อนข้างดีมากๆเราต้องทำผลงานให้ดีในทุกๆแมตช์ไม่สามารถมองข้ามช็อตไหนได้เลยขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามหนูติดตามทีมคอยให้กำลังใจมาตลอดค่ะชมคลิปอัจฉราพรเผยความพร้อมล่าสุดก่อนลุย สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง ที่นี่โปรแกรมการแข่งขัน สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง ที่มาเก๊าประเทศจีนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้านาฬิกาไทยพบโดมินิกันวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฝรั่งเศสพบไทยวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาไทยพบจีนวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบราซิลพบไทย